สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> วันนี้กลับมาถึงบ้าน มาถึงก็รีบปั่นจักรยานเลยค่ะ ได้ออกกำลังกาย คิดถึงพี่น้องด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายกันดีไหม <laughs> ขอโทษนะคะ สองวันศุกร์เสาร์ ไม่ค่อยมีเวลาเข้าไป เยี่ยมบ้านเพื่อนๆเลย วันนี้วันอาทิตย์พอมาถึงบ้านก็ รีบมา ทำหน้าที่ของตัวเอง ออกกำลังกาย เดี๋ยวจะเข้าไปเยี่ยมบ้านของเพื่อนๆนะคะ หลับกันหมดหรือยังที่เมืองไทย อ่า <laughs> หายไปสองวันไม่ปั่นก็รู้สึกว่า กำลังไม่ค่อยมีเลยนะ ถ้าปั่นทุกวันมันก็ จะทำให้เราดูแข็งแรงขึ้น <laughs> ทุกคนสบายดีนะคะ ไปเข้าแคมป์มา ทานอาหารมีแต่อาหารฝรั่ง ว้ามีแต่ของอ้วนๆว้า กินสลัดเยอะกับเขา ขนมปังคงทานเมื่อเช้า ส่วนมาก ก็จะทานสลัดของเขานั่นแหละ โอ้นานสองวันไม่ได้ปั่น รู้รู้สึกว่า กำลังมันถอยนะ เฮ้ย เหนื่อยนะเนี่ย เฮ้ย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอโทษด้วยนะ ไม่ได้เข้าเยี่ยมบ้านเลย สวัสดีค่ะ